คือพระองค์ไม่ได้สนใจอันตรายส่วนตัว หมายถึงพระองค์ไม่ค่อยใส่ใจถึงความปลอดภัยส่วนตัวเท่าไหร่นักนะตัวอย่างที่เห็นชัดเจนก็คือเพลงพระเยซูอยู่ในเรือพี่น้องเคยฟังไหม เพลงนี้บอกไงคะ มีพระเยซูอยู่ในเรือเราจะยิ้มต่อไปเรื่องราวเป็นไงคะเรื่องเพลงนี้ เพลงนี้ก็คือว่าเรือใช่ไหมคะไปมีสาวกเต็มเลยแล้วก็มีพายุและเรือกำลังจะอับปางอับปางว่าอะไรคะ กำลังจมลง สาวกก็วิ่งไปเห็นพระเยซูกำลังนอนอยู่นอนอยู่เลยนะหลับด้วยนะไป สะกิดปลุกพระอาจารย์ตื่นได้แล้วเพราะว่า ไม่เห็นหรือโอ้ใช้คำว่าไม่เห็นหรือนะข้าเรือจนจะจมข้าพงกำลังจะแย่อยู่แล้วพระองค์ไม่เห็นหรือโอ้ใช้ประโยคนี้กับพระองค์เลยนะคะ ก็คือพระองค์ก็นอนหลับแล้วก็พระองค์ก็ตำหนิเขานิดหนึ่งว่าพวกเจ้าช่างมีความเชื่อน้อยซะจริงๆนั่นก็เป็นภาพที่ว่าพระองค์ทรงไม่ตื่นเต้นไม่ได้ลนลานเหมือนสาวกเพราะว่าพระองค์ไม่ได้ใส่ใจพระองค์เหมือนกับตัดสะท้อนโดยพฤติกรรมว่าเราอยู่ในพระหัตถ์พระเจ้าอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนั้นพี่น้องหลายครั้งเนี่ยเราเป็นห่วงอันตรายของเรามากจนเราไม่สนใจเลยว่าคนอื่นเขาจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยไม่ได้เลยนะนี่จึงมีเหตุการณ์เหยียบกันตายเกิดขึ้นเพราะห่วงตัวเองไงไม่ห่วงคนอื่นเป็นต้นนะแต่พระองค์ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะพระองค์ไม่ได้ใส่ใจกับอันตรายส่วนตัวพระองค์มั่นใจว่าพระองค์จะพระเจ้าจะทรงดูแลพระองค์เองนะหรือตัวอย่างอันที่พระองค์ไม่ใส่ใจก็คือพระองค์ไม่ได้สนใจความคิดเห็นของคนอื่นพี่น้องอันนี้อาจจะฟังดูโหดนะแต่มันเป็นภาพไม่ได้ว่าเออไม่ฟังใครเลยไม่ใช่นะนี่คนละหัวข้อคนละคนละประเด็นไม่ใช่คนละคนละคือพระองค์นั้นเป็นคนเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นแต่ไม่ได้แปลว่าโอ้โหถ้าคนนี้พูดนี้แล้วฉันจะนอยแล้วฉันทำไม่ได้แล้วเสียศูนย์เอียงเซไม่มีนะคะพระองค์นั้นก็คือว่ามีจุดยืนไม่ได้ขึ้นอยู่กับความคิดเห็นคนโน้นคนนี้คนนั้นว่าจะเป็นอย่างไร แต่ขึ้นอยู่กับว่าเวลาที่ใช้ความคิดของเราต่างๆนั้นถูกต้องไหมกับพระองค์ต่างหากนะคะไม่ได้ให้ความคิดเห็นของคนมาเป็นตัวตั้งเป็นสมการที่จะทำให้ต้องทำอะไรหรือไม่ต้องทำอะไรเอเมนไหมพี่น้องพี่น้องต้องเป็นคนมีจุดยืนจุดยืนของท่านก็คืออยู่บนหลักพระคัมภีร์นะคะนี่คือสิ่งที่ถูกต้องนะพระองค์ก็ไม่ได้ขึ้นอยู่ความคิดเห็นคนหลายคนก็ถูกขยันขยอใช่ไหม แต่งงานแล้วยังทำไมไม่แต่งแต่งยังมีลูกยังไม่ไม่มีมีลูกอะไรไม่ต้องคิดมากนะพี่น้องนะคือท่านจะมีลูกไม่มีลูกเนี่ยท่านก็อยู่ในแผนการพระเจ้าแล้วเอเมนไหมคะนะพี่น้องอย่าไปขึ้นอยู่ความคิดเห็นคนอื่นจนไม่เป็นกันอันกินอันนอนก็ไม่ถูกต้องนะคะหรือพระองค์นั้นไม่สนใจกับธรรมเนียมปฏิบัติทางศาสนานะคะ อันนี้ก็โอ้โหตลกมากเลยนะคือของพระเยซูนี้เนี่ยพระองค์ก็ไม่ค่อยสนใจกับพวกฟาริสีซาดูสีหรือธรรมจารย์ที่ทำกันนะคะเช่นเขาก็ห้าม รักษาโรคคนในวันสบาโตเนี่ยใช่ไหมสมัยก่อนเนี่ยเพราะถือว่าการการรักษาโรคเป็นการทำงานชนิดหนึ่งเพราะกฎมันมีบอกว่าห้ามทำงานในวันสบาโตสบาโตคือวันอาทิตย์เนี่ยวันมาโบสถ์เนี่ยห้ามทำงานไงซึ่งมันดีคือหยุดพักใช่ไหมสบาโตว่าหยุดพัก แต่เขาตีไปว่าห้ามทำงานแล้วเขาก็มาเล็งพระองค์ว่า เอ้ยถ้ารักษาโรคนับเป็นการทำงาน พระองค์ไม่สนละนะพระองค์ก็รักษาเลยเห็นไหมไม่ไม่ขึ้นไม่ฟังความคิดเห็นของพวกนั้นพระองค์ถือว่าความรักและความสัมพันธ์การดูแลคนต้องมาก่อน กฎระเบียบต่างๆที่มีอยู่นะนี่คือน่าจะเอามาเป็นกติกาในชีวิตของท่านด้วยเช่นเดียวกันนะคะคือให้ความจำเป็นกับคนก่อน มากกว่านะกฎต่างๆแล้วเราก็มีกฎมีข้อตกลงกันใช่ไหมคะพี่น้องมาค่ายอย่างเงี้ยแต่แต่หลายท่านเนี่ยอย่างเช่นเออคนไม่สบายเงี้ยใช่ไหมเออความดันขึ้นอะไรเงี้ยก็โอ้ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องมาร่วมก็ได้ไปไปนอนพักก่อนเนาะแต่ว่าเราไม่สามารถสั่งยาได้นะพยาบาลเนี่ยสั่ง ยาอื่นเนี่ยได้หมดพาลงพาราได้แต่ยาลดความดันนี่ไม่ได้นะคะเพราะว่าต้องวัดความดันต้องเป็นเรื่องใหญ่ ก็ได้แค่นอนพัก นั่นก็คือสิ่งที่ เราต้องสนใจนะแล้วก็ ไม่ใส่ใจกับธรรมเนียมแต่สนใจในคนก่อนนะคะหรือตัวอย่างอันที่พระองค์ไม่สนใจคือพระองค์ไม่สนใจกับตารางเวลาของมนุษย์นะคะหลายคนนั้นชอบมาเร่งเร้าพระองค์นะพระองค์ไปโน่นสิพระองค์มานี่หรือแบบ ทำเป็นเคซี่พระองค์พระองค์อยู่กับเราก่อนอยู่กับเราอีกวันหนึ่งโหอะไรเงี้ยนะพระองค์ไม่ได้แล้วเราต้องไปอีกที่หนึ่งเราต้องไปประกาศอีกที่หนึ่งพระคัมภีร์เขาเขียนอย่างนี้ว่าพระองค์ไม่ได้ขึ้นอยู่กับตารางเวลาของมนุษย์พระองค์รู้ว่าความสำคัญของพระองค์ควรจะอยู่ที่ไหนเวลาไหนพระองค์จะไม่ยอมถูกนะคนมาจัดตารางเวลาให้พระองค์และกดดันพระองค์ด้วยเวลาต่างๆนะนั้นเราก็ต้องดูว่าเวลาไหนเราควรจะอยู่ที่ไหนถึงจะดีที่สุดนั่นเองนะคะหรือโอ้โหอันนี้ยิ่งยิ่งช็อกพี่น้องเลยพระองค์ไม่สนใจเรื่องการเมืองเอา พี่น้องกำลังเป็นประเด็นท็อปฮอตฮิตของโบสถ์เรานะพระองค์ไม่สนใจเรื่องการเมืองนะมีคนเนี่ยมีนักการเมืองมาถามพระเยซูเลยพระองค์พระองค์อยู่สีหยังโอ้โหเป็นไงคะ พระองค์ก็เลยบอกว่าอยู่ศรีสะเกษอ๋อไม่ใช่นะ ไม่ใช่ คุณอยู่ฝั่งไหน อ๋อพระองค์อยู่ฝั่งธนอ๋อไม่ใช่อย่างนี้นะคะอันนี้เป็นมุกของแท็ก ไปได้เรื่อยๆนะคะ อ่ามาดูนะคะพระองค์ไม่สนใจการเมืองเพราะมีข้อคัมภีร์ตอนหนึ่งมาถามพระเยซูในยอห์นบทที่สิบแปดข้อสามสิบหกยอห์นสิบแปดข้อสามสิบหกเมื่อมีคนถามพระองค์เรื่องการเมืองพระองค์ตอบว่าไงคะพี่น้องบอกว่าราชอำนาจของเราไม่ได้เป็นของโลกนี้ถ้าราชอำนาจของเรามาจากโลกนี้คนของเราก็คงจะต่อสู้เพื่อให้เราไม่ต้องตกอยู่ภายใต้เงื้อมมือของพวกยิว แต่เพราะว่าราชอำนาจของเราไม่ได้มาจากโลกนี้แปลว่าพระองค์ไม่เล่นการเมืองพระองค์ไม่ได้สนใจกับอำนาจใครจะพรรคไหนจะขึ้นไม่สนพระองค์ประกาศเอเมนไหมคะพระองค์สร้างคริสตจักรพระองค์ต่อไป พระองค์ไว้วางใจ ในเรื่องของการเมือง ว่าการเมืองก็เป็นระบอบการปกครองหนึ่งแต่พระองค์ก็ลุยของพระองค์ต่อไปจนถึงวันที่พระองค์ถูกจับก็แค่นั้นเองนะเพราะว่านี่ก็เป็นแผนการของพระองค์ชนิดหนึ่งนั้นพี่น้องก็ มันกังวลแทนพระเจ้าหลายเรื่องโอ้ตายแล้วเดี๋ยวเกิด เมืองไทยเปลี่ยนการปกครองให้มาต่อต้านคริสเตียนโอ้ไม่ไหวแล้วเราต้องรีบขึ้นไปก็ดีนะถ้าเกิดสมมติว่าคริสเตียนเป็นอบจอยู่แล้วก็ไม่ต้องลาออกไปพูดห้ามโอ้นี่ก็ไปอีกอย่างนึงไม่ถูกใช่ไหมเออดีแล้วคุณเป็นเจ้าบ้านผ่านเมืองเป็นอบจคุณก็โตในเส้นทางนั้นอย่างนี้เป็นต้นแต่เขาก็คือส่วนหนึ่งของคริสตจักรไง แต่ไม่ใช่เราอยู่เฉยๆเนี่ยเราก็โอ้เป็นห่วงมากเลยเราก็เริ่มแบบไปไปต่างๆเนี่ยก็ไม่ใช่แบบที่พระเยซูทำนะซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ขัดแย้งกับที่ท่านเคยทราบมาก่อนนะคะแต่อันเนี้ยบทเรียนนี้ไม่ได้เขียนเองนะพี่น้องเนี่ยแปลมาแป๊บแป๊บตามนี้เลยนะคะ มาจากริกวอลเลนเลยนะคะดังนั้นเนี่ยพระเยซูไม่ได้ใส่ใจ นะพระเยซูได้บอกเราว่าเราเองคริสเตียนไม่ได้อยู่ในสงครามเราไม่ได้สงครามการเมืองเอเมนไหมคะเราอยู่ในสงครามฝ่ายวิญญาณเอเมนไหมคะพระเยซูมาไม่ได้มาเพื่อล้มล้างอาณาจักรของโรมันพระองค์ไม่ได้มาล้มล้างพรรคใดพรรคหนึ่งพระองค์ยังคงรับใช้ของพระองค์ต่อไป นะพระองค์ไม่ได้พยายามเปลี่ยนแปลงหรือปฏิรูปการปกครองของโรมในเวลานั้นพระองค์ก็อยู่ของพระองค์นะคะพระองค์ไม่ได้สนใจการเมืองของยิวนะเพราะว่าราชราชอำนาจของพระองค์ไม่ได้เป็นของโลกนี้เอเมนไหมพี่น้อง และการเมืองไม่ใช่เป้าหมายสูงสุดของพระองค์นะคะ นี่คือสิ่งที่ดูเหมือนพระองค์หลายครั้งเหมือนพระองค์หยาบคายนะคำพูดบางอย่างที่เวลาเวลาเราไม่ใส่ใจเนี่ย มันจะคล้ายกับเหมือนกับเอ้ยดูหยาบคายหรือเปล่านะคะในลูกาอย่างยกตัวอย่างนะที่ดูเหมือนพระองค์ไม่ใส่ใจเช่นลูกาเก้าข้อห้าสิบเก้าถึงหกสิบสองลูกาเก้าข้อห้าสิบเก้าถึงหกสิบสองเนี่ยพูดถึงว่ามันมีคนเนี่ยพระเยซูไปตรัสกับคนหนึ่งว่าจงตามเรามาเถิดนะคะแต่คนนั้นก็บอกว่าอะไรคะพระองค์เจ้าข้าขอทรงโปรดให้ข้าพระองค์ไปฝัง ศพบิดาของข้าพระองค์ก่อน นะคนคนคนที่หนึ่งตอบอีนะคะ พระองค์ยังตรัสกับเขาว่าปล่อยให้คนตายฝังคนตายเถิดแต่ส่วนท่านจงไปประกาศแผ่นดินของพระเจ้าอีกคนหนึ่งมาทูลว่าพระองค์เจ้าข้าข้าพระองค์จะตามพระองค์ไปแต่ขออนุญาตข้าพระองค์ให้ไปลาคนที่อยู่ที่บ้านก่อนพระองค์ตรัสว่าผู้ใดเอามือจับคันไถแล้วหันหน้ากลับเสียผู้นั้นก็ไม่สมควรกับแผ่นดินของพระเจ้าฟังดูประโยคนี้แรงมากดูเหมือนพระองค์แรงใช่ไหมว่าอะไรอ่ะก็แค่ไปลาที่บ้านอ่ะไม่ไปได้เลยเหรอ นะหรือคนแรกอะไรอ่ะพ่อเสียจะทำศพไม่ได้เลยเหรออะไรนี้เป็นต้นนะคะแต่ในตอนนี้พี่น้องต้องอย่าลืมว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ที่ทราบในใจของเราเข้าใจไหมพระเจ้าทราบในใจของเราว่า คนนั้นเธอรู้ไหมคิดอะไรอยู่เนี่ยพระเจ้าทราบว่าคนนี้คิดอะไรอยู่ พระเจ้ารู้คนนี้เขาพูดขึ้นมาเพื่อเป็นข้ออ้างที่จะไม่ติดตามพระองค์ไงนะก็เลยพูดประโยคนี้ว่า ขอ me first นะคะเดี๋ยวนี้มีประโยคมีสังคมหนึ่งและสังคม me first society โอ้โหเป็นไงฮะ กูมาก่อน <laughs> เป็นต้นนะคะนั่นก็คือว่าเป็นอย่างนี้เลยเป็นสังคมทัพพีตอนนี้นะคะก็คือว่า พระคัมภีร์ภาษาอังกฤษใช้คำว่า let me first บอกว่า ขอข้าพงไปทำอันนั้นก่อนขอข้าพงไปทำอันนี้ก่อนขอคนนี้ก่อนแล้วถึงจะมาตามพระองค์พระองค์เลยบอกว่าถ้างี้ก็ปอเนื้อมอยภาษาเหนือแปลว่า ปอแล้วนะงั้นก็ไม่สมควรกับแผ่นดินของเราพระเจ้าบอกอย่างนี้เพราะพระองค์รู้ว่าเป็นเพียงข้ออ้างซึ่งต่างจากที่จริงๆแล้วเนี่ยมีหลายคนพระเจ้าเองก็อนุญาตให้เขาไปลาได้ใช่ปะเหมือนเอลียากับเอลิชาเอลิชาขออนุญาตไปต้มโคไปลาบิดาเนี่ยเอลียาอนุญาตไหมคะอนุญาตเพราะอะไรเพราะเขากำลังจะเผาสะพานทิ้งด้วยซ้ำไปต้มโคไปลาพ่อแม่อะไรเงี้ย ใจเขามาแล้วแต่บางคนเนี่ยพระเยซูรู้ว่าพูดไปงั้นแหละเดี๋ยวจะทำนั่นก่อนเดี๋ยวทำนี่ก่อนที่เชียงใหม่เนี่ยถ้าสมมุติว่า ไม่รู้ที่ภูเก็ตเป็นไหมถ้าสมมติว่าเขาไม่อยากทำตามเนี่ย น้องเขาเนี่ยเขาไม่อยากตามเขาจะพูดประโยคคลาสสิกบอกว่าอะไรฮะ ขอไปฐานพระเจ้าดูก่อน นะแล้วทำท่าเขาไปฐานพระเจ้าดูก่อน แปลว่าอะไร จ้างก็ไม่ทำหรอกจะหนีไปเลยโง่อะไรไม่ใช่ประมาณนี้คือแบบว่าไม่มีทาง no way นะคะ no way นะ ก็คือแต่พูดประโยคคลาสสิกไง ให้ดูดีเหมือนไม่เหมือนกับผู้นำไม่ถูกปฏิเสธ ว่าขอไปฐานพระเจ้าดูก่อนแล้วก็จะหายไปเลยฐานพระเจ้านานมากเลยนะไม่กลับมาอีกเลย <laughs> นั่นก็คือคล้ายๆกันนะ let me first นะคะก็คือว่า ไม่ได้เลยนะคะคนที่บอกว่า let me first หรือแปลว่าขอให้ตัวเองมาก่อนนั้นจริงๆก็คือเป็นการบอกกับตัวเองว่าอะไรคะ ข้าคือพระเจ้า ข้าคือพระเจ้าข้าควบคุมทุกสิ่ง อย่างเงี้ยจริงๆคือประโยคนี้นะคะแต่เราอาจจะไม่รู้ตัวนะคะดังนั้นเราจะต้องเป็นคนที่ให้พระเจ้ามาก่อนเอเมนไหมคะ